สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ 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 Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ วันนี้เราจะมาดูดวงครึ่งปีหลังของคนราศีธนู ครึ่งปีหลังราศีธนู มาดูกันว่าคนราศีธนูครึ่งปีหลังนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การเงิน เว้ย การเงินไม่ค่อยโอเค การเงินอึมครึมมาก การเงินอึมครึมมาก ไม่ค่อยสว่าง ไม่ค่อยสดใส ต้องประคับประคองไปให้ได้นะคะ ต้องประคับประคองให้มันผ่านไปให้ได้ด้วยดีนะ ต้องประคับประคองการเงินหน่อยนะ ในเรื่องของการงาน เอ้ย แต่การงานดีอ่ะ คนละขั้วเลยนะ คนละขั้วเลยนะ คุณอาจจะแบบ คุณอาจจะมีการงานที่ดีนะ คุณอาจจะมีการงานที่ดีอะไรที่ดี แต่รายจ่ายคุณอาจจะเยอะนะคะ แต่รายจ่ายคุณอาจจะเยอะ ให้คุณระวังเรื่องของรายจ่ายแล้วกันนะคะ ทำเขาเรียกว่าอะไร วางแผนให้ดีนะคะ วางแผนให้ดี การงานโอเคนะ หรือคุณอาจกำลังจะหางานใหม่ นะคะ คุณอาจจะได้งานใหม่ก็ได้ คุณอาจจะหางานใหม่ได้งานใหม่ ได้ทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ เผื่อมันจะช่วยตัวนี้การเงินนะคะ นะ หรือเขาเรียกว่าอะไรอะโยกย้ายตำแหน่ง โยกย้ายตำแหน่ง นะคะ ย้ายตำแหน่งเขาเรียกว่าที่มันสูงขึ้นนะ นะคะ ย้ายตำแหน่งที่มันสูงขึ้น ก็คือการงานอะมันเหมือนคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ นะ ถ้าได้โยกย้ายงานก็ดีนะคะนะ จะได้มาช่วยเรื่องของการเงินนะคะ นะ ส่วนเรื่องของโชคลาภ โชคลาภอาจจะเป็นแบบเกี่ยวกับผู้ใหญ่อุปถัมภ์ อาจจะเป็นผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ เป็น King of Cup อาจจะมีผู้ใหญ่ที่แบบเอ็นดูเรานะคะ ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเขาเอ็นดูเราเขาช่วยเรานะคะ ในเรื่องของการงานก็เป็นได้ หรือมีคนมาบอกงานอะไรงานใหม่ๆนะคะ แต่ถ้าคุณหางานใหม่หางานใหม่ให้ได้ก่อนแล้วค่อยลาออกนะคะนะ เพราะการเงินคุณมีปัญหา ถ้าคุณมาตกงานตอนนี้จะยิ่งแย่นะคะ การสรุปแล้วก็คือว่าโชคลาภอาจจะมีคนช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูนะ ในเรื่องของความรัก ความรักเป็นราชินี ราชินีถือดาบ อารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจหรือจะต้องเลือกอะไรบางอย่าง นะคะ แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าคุณจะลงทัณฑ์บัญชา อารมณ์ถ้าคุณงอนอยู่อะไรอยู่บอก หรือว่าคุณกำลังงอนกับแฟนคุณอยู่ จะบอกไว้เลยว่าคนนี้แอบงอยากนิดหนึ่ง เป็นแอบงอยากนิดหนึ่ง ถ้าคุณงอน ถ้าแฟนคุณงอนคุณนะ ถ้าใช้คำว่าแฟนคุณงอนคุณนะคะ เขาเป็นคนงอยากนิดนึงอะไรนิดนึงนะ นางอาจจะมีความเป็นแบบว่า ตัวแม่ งอยากหน่อยอะไรหน่อย แต่จริงๆนางเป็นคนรัก ถ้านางได้รักนางก็รักรักนะคะนะแต่นางจะงอยากนิดนึงพยายามอย่ามีปัญหากับนาง ให้เตือนไว้พยายามอย่ามีปัญหากับนาง แต่ถามว่างอได้ไหมงอได้ งอสำเร็จไหมสำเร็จ แต่ยากนิดหนึ่งขอให้คุณผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าคุณยังไม่มีแฟนก็อย่าเพิ่งมีเลยนะถ้าคุณยังไม่มีแฟนก็อย่าเพิ่งมีนะคะนะถ้ามีก็อย่าให้ทำได้งดให้ได้โกรธได้งอนละกัน แล้วนะ มาส่วนมากล่ะส่วนไม่ใช่ส่วนมากต่อไปพี่ประจันอยากบอกอะไร เฟย่าเทพธิดาเฟย่านะคะ ตอนนี้ก็คือคุณไม่ต้องกลัวเลยนะ คุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องกลัว อะไรวะ เดี๋ยวนะ พี่หมออ่านไม่ออก อ๋อ คุณไม่ต้องกลัวมัน เพราะเดี๋ยวคุณจะรักมันเอง คุณไม่ต้องไปกลัวมัน เพราะเดี๋ยวคุณจะรักมันเอง เพราะอะไร ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับใบนี้ไหมนะคะ แอบมีสิง แอบมีสิง แอบมีตัวแม่ พี่หมอไม่มั่นใจว่า ไอ้คนที่มาช่วยคุณเรื่องงานเรื่องการเนี่ย จะเป็นตัวแม่นี้หรือเปล่า ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า แฟนคุณนี้หรือเปล่านะคะ ที่มาช่วยเรื่องงานเรื่องการให้มันประสบความสำเร็จ คุณอาจจะไม่ชอบสิ่งที่เขาให้มา คุณอาจจะไม่ชอบสิ่งที่เขาให้มา หรือคุณอาจจะมีความกลัว แต่สุดท้ายแล้วให้คุณรู้ว่าคุณสามารถผ่านได้ ให้คุณรู้ว่าคุณสามารถผ่านได้ คุณสามารถทำได้นะ คุณมีความเก่งอยู่ในตัว คุณแอบมีความเก่งอยู่ในตัวนะ คุณไม่ต้องกลัว อะไรที่ผ่านมือคุณนะ รับรองดีหมด ให้คุณเชื่อเท่านั้นเองว่าคุณทำได้นะคะ ให้คุณเชื่อใจตัวเองนั่นแหละว่าคุณทำได้ คุณผ่านได้นะคะ นะ หากชอบใจคลิปนี้ หากถูกใจคลิปนี้ ช่วยกดหัวใจเป็นค่าครู ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ ขอบคุณค่ะ
สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ